สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Alba Makushita Sumo Thailand Creation เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ออกมาแล้วเนี่ยสร้างกระแสฮือฮาแล้วก็คนนี้เดือดร้อนกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่หน้าตาดูดีมากๆ คู่สีดูแบบดีสุดๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยยังอยู่ในสไตล์ของ Alba อยู่นะครับ ก็คือราคาจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเห็นหน้าตาครั้งแรกเนี่ยก็จะแบบไปนึกถึงตัวรุ่นพี่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือตัว Seiko Sumo นะครับ ซึ่ง Alba รุ่นนี้เนี่ยถ้าตามชื่อเขาเลยอ่ะมันก็คือแบบ Alba Sumo เลยนะ ก็คือแบบตั้งชื่อมาตามรุ่นพี่ที่แบบเขาได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ reference มาเลยนะครับ ซึ่งคำว่ามากุชิตะในชื่อรุ่นของเรือนนี้เนี่ยมันก็มาจากการที่กีฬาซูโม่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับเขาจะมีการแบ่งลำดับขั้นของการเป็นซูโม่สมัครเล่นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงซูโม่แบบเป็นขั้นสูงสุดอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่มากุชิตะเนี่ยก็คือเป็นลำดับที่ หก นั่นเองนะครับ ก็คือว่าง่ายๆเป็นลำดับสมัครเล่นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปถึงซูโม่ขั้นสูงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการสื่อถึงการที่ Alba ตอนนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่ายังมองเห็นตัวเองว่าเป็นแบบเหมือนเป็นน้องเล็กอยู่นะ ยังไม่ได้แบบขึ้นไปเทียบชั้นซูโม่รุ่นพี่อย่าง Seiko แต่ก็สื่อสารว่าตัวเองอ่ะก็พร้อมแล้วนะที่จะขึ้นมาเป็นซูโม่ชั้นสูงในอนาคตต่อไปอะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่าอยู่แบบใน ranking สูงสุดของตัวสมัครเล่นละ อันเนี้ยก็เป็นที่มาที่ไปของชื่อมากุชิตะนั่นเองนะครับ โดยที่ความเป็นซูโม่ของนาฬิกาเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามีแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ คล้ายๆกับตัวรุ่นพี่ที่เป็น Seiko เลยนะครับ อาจจะมีบางจุดนะ เช่นตัว marker หรือว่าดีไซน์ต่างๆนานาเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัว Seiko ซะทีเดียวนะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยยังคงคอนเซ็ปต์นาฬิกาไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็หน้าปัดกลมๆเห็นพื้นที่ชัดเจนอยู่นะครับ ซึ่งตัวหน้าปัดกลมๆแบบนี้แล้วก็มีการเปิดโชว์เห็นหน้าปัดด้านในกว้างๆแล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยเหมือนมีการห้อมล้อมไปด้วยตัวเคสกลมๆแบบนี้นะครับ มันก็เป็นการสื่อสารถึงสนามประลองซูโม่หรือว่าเราจะเรียกว่าโดเฮียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปซูโม่นะก็จะเห็นว่าเวลาเขาสู้กันอ่ะมันก็จะอยู่ในแบบเป็นเส้นวงกลมอ่ะแล้วก็เป็นพื้นดินนะแล้วก็ยกสูงขึ้นมานิดนึง อันเนี้ย feeling มันจะประมาณนั้นเลยนะครับ เหมือนแบบเป็นวงกลมแล้วก็มีการยกสูงขึ้นมาจากตัวพื้นแบบนี้ด้วยเคสที่แบบมันเหมือนเป็นการเอียง slope ขึ้นมา ก็เหมือนเป็นการยกดินขึ้นมานั่นเองนะ อันเนี้ยก็เป็นความเกี่ยวข้องกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เรียกว่ายกความเป็นซูโม่มาจากรุ่นพี่ได้ค่อนข้างจะตรงจุดแล้วก็ดูทำให้นาฬิกาเนี่ยมันเรียกว่าซูโม่จริงๆได้เลยสบายๆนะครับ เพราะว่าจุดเด่นมันก็มาครบนะ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Thailand Creation ด้วยนะครับ คือหลังๆมาเนี่ย Alba เขาก็จะมีการออกนาฬิกาตระกูล Thailand Creation มาเยอะนะ ก็คือเรียกว่าเป็นตระกูลที่แบบเหมือนทำมาเพื่อขายในไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าเหมือน Alba ประเทศไทยอ่ะเขาก็แบบเหมือนเขารู้อ่ะว่าคนไทยหรือว่าพวกเราอ่ะชอบนาฬิกาสไตล์ไหนกันนะครับ จากฝั่ง Seiko เองหรือจากฝั่ง Alba เอง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการ สร้างโมเดลหลายๆโมเดลขึ้นมาใหม่อะเอาเฉพาะแค่แบบขายในไทยเท่านั้นเลย แล้วก็มีการ reference จากรุ่นที่มันขายดีรุ่นยอดฮิตในตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำมาให้ราคาเนี่ยมันจับต้องได้มากขึ้นเข้าถึงได้มากขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังๆมาก็จะไม่แปลกใจเลยที่ Alba จะเริ่มมีการออกรุ่น Thailand Creation มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หน้าตาแต่ละอันเนี่ยมันจะถูกจริตเราแบบเกือบทั้งหมดเลยอะคือเหมือนเขารู้ว่าเราชอบอะไรเราชอบคู่สีแบบไหนดีไซน์แบบไหน ใส่มาให้แบบเต็มไปหมดเลยนะครับ เลือกกันแทบไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่เลือกคู่สีมาได้แบบผมว่าจี๊ดมากๆนะครับ เห็นครั้งแรกนี่ผมแบบขยี้ตาทีหนึ่งเลยว่าเฮ้ย Alba จะมีคู่สีแบบนี้แล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยนะครับ คือตื่นเต้นมากๆนะ นั่นก็คือคู่สีสไตล์แบบหลายๆคนอาจจะเรียกว่าสไตล์กันดั้มนะครับ หรือว่าจะเป็นธงชาติไทย ธงชาติฝรั่งเศสนะครับ หรือว่าขาวดำแดงอ่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเรียกเลยนะครับว่าเป็นคู่สีอะไรนะ แต่ว่าคู่สีแบบนี้มันเป็นคู่สีหนึ่งที่มันทำออกมาบนนาฬิการุ่นไหนอ่ะ มันก็จะดูน่าสนใจมากๆอยู่แล้วนะครับ คือเราจะเห็นว่าหน้าปัดด้านในอ่ะโอเค มันจะเป็นสีเงินเงินนะครับ มีความ sunburst หลายมุมก็จะติดแบบเทาๆเข้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยจะเห็นความประกาย sunburst ของหน้าปัดนี่คือชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็สังเกตดู chapter ring ด้านใน จะมาเป็นแบบ two-tone เลยอ่ะ คือ chapter ring two-tone นี่หาดูได้ไม่ได้บ่อยเลยนะครับ บนนาฬิกา Alba นะ แต่อย่างอันเนี้ยก็ครึ่งบนก็เป็นสีแดง ครึ่งล่างก็น้ำเงินนะครับ แล้วก็ถอยออกมาเนี่ยที่ตรง bezel ด้านนอก ตัวขอบ bezel เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านบนก็เคลือบสีเทาแบบด้านๆมา ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งพอเป็นสีน้ำเงินด้านล่างเนี่ยก็จะเริ่มแบบประกายแสงขึ้นมาประมาณหนึ่งละ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเล่นคู่สีหลักๆเลยนะ สามสีนะครับ ก็คือขาวหรือว่าเทานี่แหละนะครับ แล้วก็แดงแล้วก็น้ำเงินนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับคู่สีแบบนี้ Seiko เขาก็เคยมีการเอามาใช้นะ บน Seiko Thailand Limited Edition เมื่อปี หกสาม นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความฮือฮาแล้วก็ขายดิบขายดีมากๆนะ แต่ว่าเรือนเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดจะเทียบว่าเป็นคู่สีแบบ Thailand Limited เนี่ยมันยังขาดไปสีหนึ่งนะ นั่นก็คือสีทองนั่นเองนะครับ เพราะว่า marker ต่างๆนะครับ พวกเข็มพวกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสีเงินหมดเลยนะ มันยังแบบขาดพวกสีทองนิดๆหน่อยๆอ่ะ คือเพื่อนๆลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ย เป็นเข็มสีทองขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันเดือดร้อนแน่นอนนะครับ มันจะยิ่ง peak กว่านี้เยอะเลยอ่ะ จริงๆ อันนี้ว่า peak แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเติมทองมาได้อีกนิดนึงนะ มันจะกลายเป็นคู่สี Thailand Limited หรือว่าเป็นกันดั้มแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆ เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเรียกว่าเป็นคู่สีกันดั้มอ่ะ มันอาจจะขาดสีเหลืองสีทองไป เพราะว่าในตัวกันดั้มหรือว่าในช่องลมของเขาอ่ะ มันจะเป็นช่องแบบที่มีสีทองทองเหลืองๆอยู่นะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นแค่สีหนึ่งที่มันหายไปนะ ทำให้มันก็อาจจะยังไม่ได้ครบคู่สีเท่ากับพวกรุ่นพี่ Seiko Thailand อะไรแบบนี้นะครับ แต่เอาแค่ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า ยังไงมันก็ดูหล่อนะ เพราะว่าสีแบบนี้มันจับ match กันยังไงมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกรายละเอียดเรื่องคู่สีต่างๆนานาของตัวหน้าปัดอะไรแบบนี้นะ คือสวยเลยนะ อันนี้แบบไม่ต้องมาดูอะไรเยอะนะ แค่มองแว็บแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดมากจริงๆนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆของนาฬิกานะครับ ตัวกระจกเนี่ยเป็น hardlex crystal นะครับ แล้วก็ตัวกระจกจะเป็นแบบแบนๆเลยนูนขึ้นมาจากตัวขอบ bezel นิดนึงนะครับ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ คือมองแล้วดูเคลียร์ดีนะครับ บางมุมนี่ก็แทบไม่เห็นแสงสะท้อนกระจกไม่เห็นฝ้าเลยนะครับ ดูใสกิ้งเลย ตัวเครื่องเนี่ยเป็นรหัส วาย หก เจ็ด หก นะครับ สำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ตัวเครื่องไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะ เวลาจะขึ้นลานเนี่ยก็ต้องอาศัยการแกว่งแบบนี้นะครับ คืออาจจะถือมาแล้วก็แกว่ง หรือว่าจะเป็นการใส่ใช้งานบนข้อมือเพื่อให้มันหมุนขึ้นลานแบบ automatic นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เวลาใช้งานก็ต้องรู้กันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็ต้องอาศัยการใส่หรือว่าต้องใช้กล่องหมุนพวกนี้เพื่อทำให้มันแบบขึ้นลานได้ตลอดเวลานั่นเอง ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาร์นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ คือแช่น้ำลงน้ำประมาณหนึ่งเนี่ยพอได้นะครับสมมติว่าใครจะใส่เรือนเนี้ยไปแบบพวก snorkeling ดำน้ำตื้นๆอะไรแบบนี้ก็ยังพอไหวนะ แต่ก็ไม่สามารถลงแบบดำน้ำเท่ากับพวกสกูบ้าได้นะครับ ก็ยังไม่ถึงกับสเปคของพวกซูโม่แบบจริงจังของฝั่ง Seiko นะ อันนี้ก็ตามภาษารุ่นน้องนะครับ ก็สเปคก็จะลดทอนลงไปนิดหน่อย เม็ดมะยมเนี่ยสามารถดึงมาทีนึงได้นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงนะ เป็นการตั้งวันที่แบบนี้ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฟังก์ชันใช้งานง่ายดีนะ ไม่ต้องมีอะไรมาวุ่นวายเยอะแยะมาก ถัดมาในส่วนของตัวเคสนะครับ เอาเรื่องตัวขอบ bezel ก่อนนะครับ ขอบ bezel เนี่ยสามารถหมุนได้นะ แต่เป็นการหมุนแบบสองทิศทางนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการคลิกอะไรมาให้นะครับ ก็คือแบบหมุนฟรีเลย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบมากนะครับ คือหลายๆคนอาจจะต้องการ feeling ความคลิกซะหน่อยนะครับ คือจะหมุนสองทิศทางก็ยังพอได้นะ แต่ว่า feeling เวลามันหมุนแบบแล้วมันฟรีอ่ะ มันจะรู้สึกแบบขาดไปนิดนึงจริงๆนะครับ อันนี้เสียดายเล็กน้อยนะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็ให้มาสไตล์ซูโม่มากๆนะครับ คือเคสซูโม่มันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งตรงที่ตัวเคสมันจะมีการยกขึ้นมาหุ้มตัวแบบขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยไว้ประมาณหนึ่งนะ คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามองข้างๆจะเห็นเลยว่าตัวขอบ bezel มันจะมีการจมเข้าไปในเคสนะครับ อย่างเงี้ย กินขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการปกป้องขอบ bezel ด้วยนะครับ เวลากระแทกนู่นกระแทกนี่เนี่ยมันก็จะไม่ได้โดนตัวขอบโดยตรง ซึ่งเวลาสมมติว่าเพื่อนๆแบบเจออุบัติเหตุอ่ะแล้วแบบไปกระแทกปึ้งเข้าไปอย่างเงี้ย สมมุติว่าเคสพวกนี้มันเป็นรอยหรือว่ามันยุบนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ มันยังดูแลรักษาหรือว่าขัดเงาให้มันกลับมาใหม่อ่ะได้ง่ายกว่าการที่ตัวขอบ bezel มันยุบนะ คือถ้าเกิดขอบ bezel มันยุบหรือว่ามันมีรอยอะไรเงี้ยมันขัดยากมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยดีไซน์ของเคสซูโม่มันก็ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะ ก็คือปกป้องตัว bezel ไม่ให้มันเกิดแรงกระแทกโดยตรง หรือว่าทำให้ bezel มันบิดเบี้ยวหรือหลุดกระเด็นกระดอนหรือมีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกการหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังทำได้ง่ายอยู่นะ คือโอเคไอ้ตรงที่มันหุ้มตรงเนี้ยเราจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่านิ้วเราอ่ะมันจะไปติดตัวเคสด้านนอกแทน แต่ว่าเราก็มาหมุนที่ทิศทาง สิบสองนาฬิกากับหกนาฬิกาแทนแบบนี้นะครับ ก็หมุนง่ายดี ซึ่งขอบอ่ะมีความหนืดประมาณนึงนะ เพื่อนๆเห็นว่ามันหมุนแบบฟรีๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าแบบใช้ใช้ไปมันจะหมุนเอง มันจะดูแบบคลาดเคลื่อนเอียงๆเบี้ยวๆหรือเปล่านะครับ ต้องออกแรงหมุนประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมไม่คิดว่าเรือนนี้ใช้ใช้ไปปั๊บในชีวิตประจำวันอะแล้วมันจะหมุนเองโดยอุบัติเหตุหรือดูเบี้ยวอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่าแบบน่าจะโอเคอะไม่น่าจะมีปัญหาตรงส่วนนั้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องการขัดเงาคุณภาพการผลิตเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังอยู่ใน range ของ Alba นะครับ ยังไม่ได้เท่า Seiko นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อ Seiko Sumo มาแล้วมาเทียบกันอะเราจะรู้สึกได้เลยว่า เอ้ย Seiko Sumo มันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนตามราคานะครับ ต่างกันแบบไม่รู้อ่ะหกเจ็ดเท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการขัดเงาขัดด้านนะ หรือว่าเหลี่ยมมุมอย่างเงี้ยสังเกตได้ชัดมากนะครับ พวกที่แบบมันเป็นสันทั้งหลายอ่ะ ตรงเนี้ยมันยังเห็นริ้วที่แบบมันอาจจะยังไม่ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดไปมองที่ราคาของเรือนนี้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะ คือแบบราคาประมาณนี้ได้คุณภาพการขัดแบบนี้ถือว่าน่าพึงพอใจมากๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเท่าซูโม่อะไรนะ ยังไงราคามันก็ต่างกันเยอะอย่างที่บอกไปอยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดพูดถึงรูปทรงโดยรวมนี่คือถอดแบบมาแทบจะเป๊ะเลยนะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมานะ ไม่ได้มีการโชว์เครื่องอะไร แล้วก็มีสเปคบอกไว้เนี่ยทั่วๆไปละนะครับ ก็สเปคคล้ายๆกับที่พูดไปเมื่อกี้แหละ เป็น stainless steel นะครับ กันน้ำสิบ บาร์ แล้วก็ชื่อรหัสอะไรแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็โลโก้ Alba นะ ปิดทึบมา ฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวด้วยนะครับ ก็จะช่วยเรื่องกันน้ำได้ดีขึ้นอีกประมาณหนึ่งด้วย ส่วนตัว lume ก็มีมาให้บน marker บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ เข้าที่มืดก็เรืองแสงได้ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะอยู่ได้แบบไม่ได้นานมากนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ถมมาหนามากอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยก็เรียกว่าตามรอยรุ่นพี่เลยนะ มาแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ออกมาประมาณ สี่สิบห้า มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง มิล ส่วน lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ ห้าสิบ มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยผมยังไม่ต้องชั่งเนี่ยผมก็สามารถพูดได้เลยว่ามันหนักนะ คือแบบมันเป็นความหนักที่รู้สึกแบบเออมันเป็นเหล็กตันๆดูแข็งแรงดูแน่นหนาดีอ่ะ คือน้ำหนักแบบนี้เอาจริงๆมันดูแบบเหมาะกับนาฬิกาดีนะครับ เพราะว่าหน้าตานาฬิกามันดูใหญ่อ่ะ มันไม่ควรจะเบามากอย่างเงี้ยออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมอ่ะ เป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีเลย ส่วนตัวสายเนี่ยให้มาเป็นแบบเหล็กพับนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ยังต่างจากรุ่นพี่นะครับ อย่างรุ่นพี่ Seiko Sumo เนี่ยก็จะเป็นเหล็กตันละ A-link ก็เป็น Solid A-link แล้วนะครับ คือคุณภาพนี่แบบสายก็จะดีกว่านี้เยอะนะ อันนี้ก็เหมือนแบบอ่ะลดหลั่นกันไปตามราคานะครับ ซึ่งเวลาเราพลิกมาด้านหลังก็จะเห็นชัดหน่อยนะว่าแบบเป็นคุณภาพที่ยังไม่ได้แบบมีความตันดูแข็งแรงอะไรมาก ซึ่งตรงจุดนี้แหละอาจจะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันอาจจะเสีย balance ไปนิดหนึ่งนะครับ คือตัวเคสอะถ้าเกิดเราไม่ดูสายเลยนะ เคสนี่คือดีมากนะ คือแข็งแรงดูแบบจับๆแล้วแบบมันเป็นเหล็กก้อนตันๆ รู้สึกถึงความเป็นนาฬิกาเรือนหมื่นได้นะครับ คือมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นนาฬิการาคาหลักพันเลยอะดูแข็งแรงดูแน่นหนาดีมาก แต่พอมันมาอยู่กับสายอะมันก็โอเค เริ่มเห็นแล้วว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่ราคาก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ราคาป้ายมันแบบ ห้าพัน กว่าบาทอะดังนั้นสายประมาณแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะ make sense แล้วนะครับ ตัวบานพับก็บางๆเลย Micro Adjust ก็สามรูนะครับ อันนี้คือแบบสายเหมือนแบบบอบบางเบานะครับ ดูเป็นนาฬิกา ใส่สบายๆนะครับ ส่วนตัวเคสนี่คือแบบโหลุยซูโม่ดูบึกบึนดูแบบเป็นพี่ใหญ่ตัวใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันต่างกันมันกระโดดกระโดดจากกันเล็กน้อยนะครับ รายละเอียดภาพรวมก็ประมาณนี้นะ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะ ผมอะตัดสายออกไปหมดเลย แล้วก็ใส่ Micro Adjust เนี่ยรูแรกนะครับ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กที่สุดที่จะใส่ได้เนี่ย ผมแนะนำว่าก็ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยน่าจะเล็กที่สุดแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่สายเหล็กนะครับ ซึ่งพออยู่บนข้อเนี่ยก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็จะเห็นเลยนะครับว่าไซส์ สี่สิบห้า มิลน่ะยังไงมันก็ดูใหญ่นะ แต่จุดหนึ่งที่ปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาตระกูลซูโม่จะทำได้ดีมากๆเนี่ยคือเรื่องของการที่ lug อ่ะมันจะสั้นนะครับ แล้วก็ lug จะมีความ slope ลงมาเยอะประมาณหนึ่งทำให้เวลาเรามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้มีช่องว่างตรงนี้เยอะนะครับ คือแบบผมก็เอานิ้วสอดไปแล้วแบบติดๆนิดนึงอ่ะไม่ได้สอดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการสวมใส่เรื่องความ fitting บนข้อมืออ่ะมันเป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่มากเรือนหนึ่งที่ใส่ได้สบายมากเหมือนกันนะครับโอเค เรื่องน้ำหนักเนี่ยมันก็จะถ่วงนะประมาณหนึ่งตามน้ำหนักที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ คนข้อมือเล็กๆนี่รู้สึกแน่นอนนะครับ เพราะว่าใหญ่เอาเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องแบบความสบายความรู้สึกว่านาฬิกามันไม่ได้กางเวอร์มากเลยแบบนี้ตัวเนี้ยให้ได้แน่นอนนะครับ ก็คือแบบอย่างเงี้ย คือเวลาเรามองอ่ะมันจะยังเห็นว่าสายอ่ะมีการตีโค้งเห็นแบบตัวเนื้อสายอยู่บ้างด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้ดูตัดลงไปตรงๆดื้อๆนะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะ เวลาเรามองจากด้านข้างฝั่งเนี้ยเราจะเห็นเหมือนแบบเป็นการหลอกตานิดนึงว่าเคสมันจะเอียงแล้วก็ลู่ slope ลงมา พยายามโค้งกับข้อมือนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรือนที่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เนี่ยยังไงมันก็ใส่ได้สบายนะครับ ส่วนจะโค้งอกกระชับข้อมือหรือว่าจะเต็มข้อแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ข้อเลยนะครับ คืออย่างข้อผมเนี่ยมันเล็ก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นตัวหน้าปัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยลอยมาเด่นมากๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเงี้ยเวลาซูโม่อยู่บนข้อมือคนใหญ่ๆนะมันจะโอ้โห เท่สมบุกสมบันมากเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะถ้าเกิดเป็นคนข้อใหญ่ ดูเข้ากันดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะว่าเพื่อนๆใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับก็โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ทำมาได้เซอร์ไพรส์จัดๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วต้องตกหลุมรักแล้วก็เฝ้ารอกันแน่นอนนะครับเอาง่ายๆนะแค่เรือนนี้มันเปิดตัวออกมาผ่านเว็บไซต์อ่ะคนทักมาหาผมอยากให้ผมรีวิวเรือนนี้น่าจะเกิน สิบ คนแล้วนะครับ inbox มาทั้งในเพจทั้งใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับก็จัดให้เรียบร้อยตามคำเรียกร้องนะครับซึ่งถ้าถามว่าเป็นนาฬิกาที่น่าใช้ไหมก็ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับโดยที่นาฬิกาจริงๆมันก็เน้นเจาะกลุ่มคนที่อาจจะรู้สึกว่าต้องการนาฬิกา feel ซูโม่เหมือนกับพวก Seiko นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้สเปคขนาดนั้นน่ะแล้วก็ต้องการสีสันที่มันดูแบบพิเศษขึ้นมาดูแบบไม่ได้คุมโทนเรียบร้อยมากเพราะว่าซูโม่โดยส่วนมากอะสีมันจะค่อนข้างเรียบร้อยมากๆนะครับคือจริงๆมันมีที่มาจากการที่นักกีฬาซูโม่เนี่ยเขาจะมีการวางตัวให้แบบต้องสุขุมมากๆนะคือเราจะไม่มาเห็นนักกีฬาซูโม่กระโดดโลดเต้นไปมาทำอะไรแบบเหมือนพวก อี Honda ใน Street Fighter นะครับอันนั้นมันเกมเนาะมันก็จะแบบออกท่าทางดูแบบ มีการเล่นหน้าเล่นตาเป็นสไตล์คาบุกิมาแจมๆกันด้วยอะไรแบบนี้แต่นักกีฬาซูโม่จริงๆเขาจะเรียบร้อยดูสุขุมมากๆนะครับดังนั้นเนี่ย Seiko ซูโม่ก็สีจะมาโทนแบบเรียบร้อยจัดๆเลยอะแต่อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นแบบซูโม่รุ่นน้องอะที่แบบมีการใส่สีนั่นใส่สีนี่ปรับคู่สีให้มันสนุกดูมีสีสันมากขึ้นซึ่งเราก็อาจจะหาได้แบบไม่ได้บ่อยบน Seiko ซูโม่นะครับก็ต้องมาหาบน Alba Sumo แทนดังนั้นมันก็ชัดเจนนะครับว่าเรือนนี้มันก็น่าจะเหมาะคนที่ต้องการ feeling แบบซูโม่แต่ว่าอยากได้ความขี้เล่นหรือว่าอยากได้สีสันที่มันดูวัยรุ่นดูสนุกสนานขึ้นจับ match การแต่งกายหรือว่าเอาไปใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันใส่ใช้งานแบบเป็น casual watch ได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับจริงๆมีให้เลือกสองสีด้วยนะอีกสีหนึ่งจะเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินนะครับขอบ bezel เป็น two-tone น้ำเงินขาวนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Alba ในบูธทั่วประเทศเลยนะครับบูธ Alba นี่เขาจะอยู่ติดๆกับ Seiko นะยังไงเดินไปเจอแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นพวกตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะมีเพียบเลย Shopee Lazada นี่ขึ้นมาเพียบแน่นอนนะครับก็ลองไป search ลองไปซื้อกันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ